เราก็ต้องซื้อซื้อเข้ามา
อืม
ซื้อซื้อ
เอาใหม่พี่เอาใหม่อันนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ที่ซ่อมทางก็คือต้องใช้หินใช้หินคลองลงลงกันกันน้ำที่มันจะเซาะในทางต่อไปแต่หินคลองเราก็ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาคือ ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาหน่อยนึงแล้วเราก็ค่อยๆเอาดินปูทับอีกทีแล้วก็ใช้หินหินเกล็ดหินหินเขาเรียกหินสองปูอีกทีนึงกว่าจะทำทางวิ่งขึ้นเขาพระบาทได้ อันนี้ก็เราก็ เจตนารมณ์ของหลวงพ่อคือต้องการทำทางให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ต้องเขาจะไม่ให้มี ลาดยางหรือมีอะไรนะคือคือนี่ที่เรารู้มานะครับว่าเป็นแนวทางของหลวงพ่อเป็นแบบนี้
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนทุกปีทุกปีเนี่ยมันจะเรียบเพราะเราทำไปแล้ว
ทำทำแล้วครับทำแล้วคือคือ
ที่มันพังอย่างนี้เพราะว่า
เอ่อน้ำน้ำมันกัดเซาะไงคือเราจะขุด
ตอนปิดเขาไปแล้ว
อ่ามันปิดเขาแล้วเราเราจะขุดร่องน้ำไว้เราจะมีท่อแต่บางทีมันก็ตันบางช่วงมันก็ตัน ตันแล้วก็บางทีร่องน้ำที่เราเราเคยขุดร่องไว้มันก็ ดินมันไหลมาอัดอัดมันก็เลยบ่าขามถนนมาพอบ่าขามถนนมันก็ ทำให้ทางมันพังอยู่ทุกจุดที่ที่ที่ขึ้นมาที่ที่ตากล้องถ่ายมานะไม่ว่าจะเป็นเนินอ่าตรงเนินเขาเรียกกันเนินเนินกระบอกนะที่ว่า หลุมใหญ่ๆมันจะเกิดเพราะน้ำกัดเซาะน้ำเวลาฝนตกบนเขาน้ำจะกัดเซาะจากเนี่ยมันทำให้เกิด เกิดจากการที่ว่าเอ่อถนนเราพังเราต้องซ่อมทุกปีครับเพราะงี้มันเป็นปัญหาที่เราต้องซ่อมทุกปีค่าใช้จ่ายสูง ค่าใช้จ่าย
ก็ต้องเอาหินจากข้างล่างมาใช่ไหมต้องซื้อทุกอย่างเหมือนกัน
ครับเราเรา ซื้อทุกอย่างครับเอ่อคือเราต้องต้องซื้อทุกอย่างซื้อจากจากเอ่อเอ่อหินคลองที่เขาเขาขุดขายเขาเราก็ซื้อเข้ามา หลายเที่ยวรถสิบล้ออยู่ครับแล้วก็แล้วก็เราก็ซื้อขอดินชาวบ้านที่เขาบริจาคบ้างหรือหรือที่เขาศรัทธาคือคือลูกศิษย์หลวงพ่อที่เขา เอ่อเคารพแล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขาก็จะบริจาคดินแต่เราก็ให้ค่าค่าดินค่าอะไรเขาเหมือนกันเราของทุกอย่าง เราเราเรา ขนจากด้านล่างมามาไว้บนเขาเนี่ย ขนทั้งหมดค่าใช้จ่ายสูงต่อต่อปีสูงในการนำทาง
คนที่เยอะๆแล้วรถเยอะนี่คือรถที่วิ่งคิวมาช่วยกัน
รถคิวรถคิวทั้งหมดมาช่วยกันมาช่วยกันถ้าถ้าถ้าไม่ช่วยมันทำไม่เสร็จนะระยะเวลามันเร่งงานงานงานมันงานมันมันรัดตัว
ที่ที่มองเห็นตั้งแต่ถ่ายภาพมาเนี่ยคือต้องซ่อมทั้งทางเลยนะเนี่ย
ซ่อมทั้งเส้นครับทั้งเส้นตั้งแต่ข้างล่างมาที่ที่ที่พี่ก็ก็ตากล้องเดินมาเนี่ยคือถ่ายทำมาตลอดคือมันทางจะไม่มีการเรียบตลอดมันจะมีทางขรุขระตลอด เออ มันมันยังไงมัน คือหลังจากวิ่งเขาไปแล้วเนี่ยเราก็คือลงทุกคนก็ลงหมดจะไม่มีใครกล้าขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วหลังจากที่ว่าพระเดชพระคุณพ่อท่าน ทำกะทำพิธีเขาเราเปิดป่าหลังจากเปิดป่าปิดงานเราก็ จะไม่ค่อยมีใครกล้าจะขึ้นมาเท่าไหร่ละเพราะว่ามันเป็นป่าที่ว่าใหญ่ เราเองก็ ก็อย่างปีนี้มันก็ทำงานไปก็ไม่เหมือนไม่มีหลวงพ่อแล้วไงเราก็ต้องทำงานให้ให้ท่านให้ดีเหมือนเดิมเพราะท่านเป็น ท่านเป็นผู้สร้าง ตรงนี้มาเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกคน ได้ได้ ได้ไงได้ มีมีอาชีพเสริมในการดำรงชีวิต
แล้วก็อนุรักษ์ไว้ด้วย
เป็น นะ
นะ
ครับเป็นเป็น เราก็เราก็ถือว่าเราเราก็ เขาเรียกไงเราก็ถือว่าเรายังดีที่ยังเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไงยังได้ตรงนี้ที่หลวงพ่อทำ
นะแต่จะเรียกว่าตามรอยท่าน
ใช่ครับเราทำตามแนวทางของหลวงพ่อตลอด ครับ
โอเคนะแจ๋วเลยเล็กๆน้อยๆ
ครับครับขอบคุณครับ
ได้รู้ทางนะ ทางเป็นยังไง
เสียตลอด
ตรงนี้มันมันเนินอะไรพี่
อันนี้เขาเรียกเนินอะไรต้องถามคนขับรถอันนี้ อันนี้เนี่ยต้องถามคนขับรถไถ
เนินอะไรเนินอะไรเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกเนินอะไร
เนิน
หรือมันไหลเนินงง
เนิน มันหลายเนินครับแต่เขาได้เรียกเนินสั้นเนินสั้นจะขึ้นทางเรียบเออมันมันหลายเนินมันหลายเนินครับเนินหลายเนิน
อืม
เออ แต่ทุกเนินเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ทางแบบเห็นแบบนี้มันจะเสียทั้งนั้นแหละคือเวลาฝนมันตกเสาะมันก็จะบาเข้าทางจากที่ทุกปีเราจะจิกร่องไว้หมดเลยนะครับจิกจิกจิกร่องไว้ใช้ใช้
ให้ลงข้างๆ
เอ่อใช้ใช้จอบใช้จอบจิกขึ้นมาให้น้ำมัน ลงไปข้างล่างแต่มันก็บางทีมันน้ำร่องมันเล็กนะถ้าฝนตกน้ำมันใหญ่มัน ไม่ไม่รวมร่องน้ำมันก็ ไหลบ่าถนนเป็นเรื่องปกติ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผ่านหลังหน่อยผ่านผ่านผ่านหลังพี่กันหน่อยผ่านให้เห็นพื้นดินนะให้ท่านเออให้พี่เขา ยืนดูเพราะมัน อืม ไม่ต้องเอาพี่
แต่อย่างนี้คือว่าเล็กน้อยนะครับเสียไม่มากเสียไม่มาก
ก็มากนี่มันจะใหญ่กว่านี้เลยใช่ไหม
ใหญ่ตรงเนินบกรถตกทั้งคันเลยรถรถตกรถที่ว่ามันหลุมยุบอันนี้รถสามารถลงได้ทั้งคันเลยถ้าวิ่งมาโดยไม่รู้ลงไปคือยุบไปอยู่ข้างล่างเลยเหมือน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 แผ่นดินยุบอ่ะเหมือนที่ว่าทางลาดยางยุบใน
อืม ปีปีปีเกินก่อนหรือไงฮะ
อ่าปีเนี่ยเพิ่งกบมาไอ้ตรงเนินกับบกเนี่ยแหละครับแต่ปีก่อนๆมันจะพังเยอะหินตกมาก่อนเบลอเบลอเลยแต่ตอนนี้เราเราปรับดีแล้วมันก็ไม่ค่อยมี
แจ๋วเลย ได้แล้วเดี๋ยวไปหาอีก
อย่างนี้